เอาล่ะก็สวัสดีสวีดานนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาโตกาโตเกมเมอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเล่นโหมดใหม่โหมด A E I O U วันนี้นั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะทุกคนสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone นะคะก็สามารถเล่นได้แล้ว โหมดก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้นะทุกคนเราไม่สามารถเล่นเป็นทีมได้นะทุกคน เล่นได้แต่โซโล่นะทุกคน ไปเลย
ไป
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
ใจเย็นนิ่งๆนะ
น้องอยู่ฝั่งนั้น โอ้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเสียงมันจะไอ้นี่ไงพี่ตู้ ลาลา
เอ๊ะลองยืนนิ่งๆ
ลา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 
คนนี้มาเจ๊
ไม่ใช่ค่ะ เราไม่เจอกันนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน เราค่อยๆกระดิกกระดิกไป โอ้ยทุกคนเกือบแล้วค่ะ เราอยู่กับแม็กซิมนะคะทุกคน เราต้องระวังนะทุกคน โอเคเราค่อยๆกระดิกนะคะทุกคน ไม่งั้นเราจะไม่รอดผ่านไปจากเกมนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราจะหยุดก่อนนะคะทุกคน เพราะเราต้องค่อยๆค่ะ ไม่งั้นเราจะตายนะคะทุกคน มาค่ะ เราจะไม่เดสมอลเล่แน่นอน เราต้องชนะค่ะทุกคน เกมนี้ เกมนี้ต้องชนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน ค่อยๆไปดีกว่า อุ้ยทุกคนมีคนถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน เราระแวงมากเลยค่ะทุกคน หยุดก่อนหยุดก่อน เราอย่าใจร้อนทุกคน เราต้องค่อยๆทุกคน โอ้โหทุกคน ตายแล้ว โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นโหมดนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้เลยนะคะ โหมด A โหมด Red Light Green Light นะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถไปเล่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เอ่อ ถึงวันที่ ยี่สิบหกมั้งนะคะ น่าจะถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะทุกคนก็สามารถไปเล่นได้เลยนะทุกคนงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องกระตุกกระโตเกมเมอร์ด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ